ครับ สวัสดีครับ ผม Korachai Chokage นะครับ แห่ง สิริขวัญฟาร์มเห็ดถั่งเฉ้าสีทองภูเก็ตครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำฟาร์มนะครับว่าสิริขวัญฟาร์มของเราทำอะไรกันบ้างนะฮะเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเฉ้าสีทองนะครับ ก็คือเราจะมีการเพาะเลี้ยงนะฮะเริ่มต้นจากการ บ่มเชื้อการผลิตอาหารเลี้ยงเชื้อนะครับเพื่อให้เห็ด ได้เดินเต็มนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ เริ่มเปิดไฟให้แสงตอนที่เราบ่มเชื้อเนี่ยเราจะอยู่ในห้องมืดนะฮะเป็นเวลายี่สิบ ยี่สิบวันแล้วก็อยู่ในห้องแอร์นะฮะอุณหภูมิก็ประมาณอยู่ที่ยี่สิบองศา หลังจากนั้นก็ เปิดไฟให้แสงแล้วก็การการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเฉ้านะครับสามารถทำได้หลายรูปแบบนะฮะจะเป็นกระบะพลาสติก จะเป็นขวดแก้วนะฮะ ทำได้หลายอย่างนะครับ แล้วก็วัสดุที่ใช้ก็จะเป็นธัญพืชทั่วไปเป็นข้าวสังหยดก็ได้ เป็นถั่วดำถั่วแดงถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วพวกนี้มีคุณค่าทางอาหารแตกต่างกันไปซึ่งไปบำรุงตับไตหัวใจม้ามปอดนะฮะถั่วห้าสี นะครับหลังจากนั้นเราก็เชิญครับ อันนี้เป็นห้องเพาะเลี้ยงนะครับ เป็นห้องเพาะเลี้ยง ซึ่งเราได้ทำการเพาะเลี้ยงมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะฮะ เราก็ จะเก็บเกี่ยวส่วนดอก เพื่อนำไปอบแปรรูปแล้วก็ส่วนเป็นคอมโพสเป็นฐานเนี่ยเราก็เอาไปอบเหมือนกันนะฮะ เอาไปแปรรูปเป็นแคปซูลเป็นน้ำเห็ดเป็นอะไรก็ต่างๆสามารถทำได้เดี๋ยวเราจะ ให้ชมในขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดที่พร้อมเก็บเกี่ยวนะฮะพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้ฟาร์มของเรานี่ เลี้ยงดูอย่างดีนะครับ ดูแลดุจญาติมิตรและภรรยานะฮะฟาร์มเห็ดของเราเราเลี้ยงเห็ดถั่งเฉ้าด้วยใจนะฮะ มีการดูแลอย่างดีนะครับอยู่ในพื้นที่ที่สะอาดนะฮะ ปลอดเชื้อต่างๆ แม้กระทั่งฝานะครับ ฝาของเราเราก็ใช้เป็นฝาที่ เห็ดสามารถหายใจได้แล้วก็ เชื้อโรคข้างนอกนะฮะไม่สามารถเข้าไปได้ก็คือสามารถกรองได้นะฮะอันนี้คือเราสามารถกรองไม่ให้เชื้อโรคเข้าไป ในการปนเปื้อนนะฮะในในภาชนะที่เราใช้ใช้เลี้ยงครับ ส่วนการให้แสงนะครับเราก็จะมีการให้แสงสลับกัน ถ้าเป็นให้แสงสว่างเนี่ยเราก็จะ เป็นการให้แสงไฟนะฮะไฟนีออนนะฮะถ้า แล้วก็พอเป็นกลางคืนเนี่ยเราก็จะให้แสงเป็นแสง แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี เนี่ยช่วยทำให้สารออกฤทธิ์ทางยาเนี่ย มีประสิทธิภาพสูงขึ้นอันนี้เป็นเทคนิค ที่ฟาร์มของเรานะครับเราเราเลี้ยง เราเลี้ยงด้วย ความใส่ใจนะครับมีการนำเทคนิคต่างๆเนี่ยเข้ามาในการประยุกต์ใช้นะครับ หลังจากนั้นเราเมื่อเราเก็บเกี่ยวพร้อมพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย เราก็จะมา ทำการ อบแปรรูปนะครับ การแปรรูปของเราก็เราจะอบด้วยระบบตู้อบแบบแวคคัมไดนะฮะก็คือใช้ความร้อนในการอบ หลังจากนั้นเมื่อร้อนเสร็จได้อ่า เป็นเห็ดนะฮะ เป็นเห็ดออกมานะครับ ก็อบแห้ง อบแห้งเสร็จแล้วเราก็จะใช้ ใช้ความเย็นนะครับ จากร้อนแล้วเราก็มาอบให้เย็น นะฮะ และหลังจากนั้นเราก็ นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะฮะเป็นอ่า เป็นผงก็ดีเป็นแท่งก็ดีครับ ก่อนที่เราจะทานถั่งเช่านะครับบางบางท่านเนี่ยสุขภาพก็คือ ไม่ค่อยดีนะฮะ ก่อนทานถั่งเช่าเนี่ยเราก็จะมีเครื่องมือตรวจ นะฮะเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับ ตรวจสุขภาพ ควอนตัมนะฮะใช้ เวลาตรวจเนี่ยประมาณ หนึ่งนาทีโดยการที่ เอามือเข้าไปสัมผัสในภาชนะที่ที่เขาเตรียมไว้ในกล่องเนี่ยฮะหลังจากนั้นเครื่องก็จะสแกนนะฮะเข้าคอมพิวเตอร์เข้า ไปที่โน้ตบุ๊กแล้วสามารถอ่านค่าของเราได้นะฮะว่าเรามีปัญหาสุขภาพแบบไหนยังไง หลังจากนั้นเราก็รู้แล้วว่าเรามีปัญหาอย่างไรนะอย่างไรนะครับ เราก็มาเริ่มทานถั่งเช่าสักระยะหนึ่งแล้วเราก็กลับไปตรวจใหม่นะฮะ ในถั่งเช่าของเราก็จะมี มีสารอาหารต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ มีมีสารประกอบสำคัญเกี่ยวกับเห็ดถั่งเช่านะครับก็คือสารตัวคอร์เดซิปินนะฮะเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือดต้านเชื้อแบคทีเรียก่อโรค มีอะดีโนซีนนะฮะต้านการแข็งตัวของเลือดต้านลิ่มเลือดไม่ให้เลือดแข็งตัวนะฮะทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกเพิ่มเมตาบอลิซึมของร่างกายก็คือ cordycepic cordycepic acid เพิ่มเมตาบอลิซึมของร่างกายแล้วก็มี เอช โอ ดี นะฮะ ต้านอนุมูลอิสระทำให้แก่ช้านะครับอันนี้ผู้หญิงชอบครับแก่ช้า แล้วก็มีโพลีแซคคาไรด์นะตัวโพลีแซคคาไรด์คือตัวเป็นเพิ่มภูมิคุ้มกันนะฮะภูมิภูมิคุ้มกันโรคให้กับร่างกายนะฮะลดน้ำตาลในเลือดคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ไขมันในเลือด ส่วนตัวสเตอโรนคือเป็น ป้องกันไตอักเสบเรื้อรังป้องกันโรคหอบหืดเพิ่มประสิทธิภาพการบีบตัวของหัวใจคราวนี้เรามาดูตัวโพลีแซคคาไรด์นะครับ โพลีแซคคาไรด์ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เบต้ากลูแคนนะฮะ ในเห็ดถั่งเช่าของเราเนี่ยมีสารตัวหนึ่งซึ่ง สำคัญนะฮะ ที่เรียกว่าเบต้ากลูแคนคราวนี้เบต้ากลูแคนเนี่ย เป็นสารอาหารที่ดีที่สุดในโลกนะครับที่มนุษย์เคยค้นพบนะฮะอันนี้เขียนโดยท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ดรสมศักดิ์วรคมินนะครับเบต้ากลูแคนช่วยอะไรบ้างนะครับก็คือเกี่ยวกับมะเร็งนะฮะ ไขมันอุดตันในหลอดเลือดเบาหวาน ตับอักเสบเชื้อราต่างๆนะฮะ แล้วก็แผลผ่าตัดปอดบวมรวมทั้ง เอช ไอ วี ครับ สำหรับคนที่เป็นโรคเอดส์ก็ทานได้นะครับ หลังจากนั้นก็ ส่วนคุณสมบัติต่างๆของถั่งเช่าก็คือบำรุงโรค หลอดลมอักเสบเรื้อรังโรคภูมิแพ้อาการหอบหืดโรคปอดถุงลมโป่งพองและโรคหัวใจ เสริมประสิทธิภาพการทำงานของตับและไตนะฮะมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความชรา การเสื่อมของเซลล์ในร่างกายออกฤทธิ์ยับยั้ง พิษของเชื้อแบคทีเรียรวมทั้งแบคทีเรียวัณโรคนะฮะ วัณโรคต่างๆนะครับช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับร่างกายนะฮะป้องกันเส้นเลือดแตกในสมองออกฤทธิ์ขยายหลอดเลือด เพิ่มระดับออกซิเจนในร่างกายให้มีการ หายใจอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้นระบบการไหลเวียนของเลือดก็จะดีขึ้นนะครับบรรเทาอาการอ่อนเพลียป้องกันหลอดเลือดแข็งตัวนะครับ ช่วยให้นอนหลับสนิทลดการวิตกกังวลนะฮะ ช่วยให้แผลผู้ป่วยในโรคเบาหวานเนี่ยหายเร็วขึ้นและที่สำคัญครับ ช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศนะฮะทั้งหญิงและชายนะครับ หญิงชายหรือว่าสามีภรรยาคู่ใดเนี่ย มีบุตรยากเนี่ยทานถั่งเช่าเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะช่วยให้มีมีบุตรได้ง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้เรามาดูครับ เห็ดถั่งเช่าสีทองนะฮะ ของเราก็จะเปรียบเทียบกับตัวเห็ดถั่งเช่าทิเบตที่กิโลละเป็นล้านนะฮะ เห็ดถั่งเช่าสีทองของเราเนี่ยก็จะมีสารอาหารส่วนประกอบต่างๆคือมีโปรตีนนะฮะ สี่สิบจุดหกเก้า นะฮะถั่งเช่าทิเบตมี ยี่สิบห้าจุดสี่สี่ นะฮะ วิตามิน เอ ของเรามี สามสิบสี่จุดเจ็ด ของถั่งเช่าทิเบตมี สามสิบเอ็ดจุดห้า วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง นะฮะวิตามิน บี สาม ของเราก็จะมี ส่วนประกอบเนี่ยที่มากกว่าถั่งเช่าทิเบตนะฮะ เกลือแร่ของเราก็จะมี เอส อี เอส เอ็น ซี ยู ต่างๆ ทุกตัวครับมากกว่าทั้งหมดนะฮะ คอร์เดซปินนะฮะสารคอร์เดซปินคือสารออกฤทธิ์ที่ มีในเห็ดถั่งเช่าเนี่ยมากนะฮะ ของเราก็จะมี หนึ่งจุดห้าสอง นะฮะในในในห้อง ผลการทดลองนะครับ ปริมาณของถั่งเช่าทิเบตก็คือมีเล็กน้อยนะฮะอันนี้คือ anti cancer อะไรต่างๆเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็ก็ไปศึกษาเอานะครับมี โพลีเซ cordycepic acid นะฮะของเราก็มีมากกว่านะครับ ส่วนโพลีแซคคาไรด์นะครับ อันนี้ก็คือชัดเจนครับ ของเราก็มีมากกว่าครับ anti-tumor ก็เกี่ยวกับการไปยับยั้งอะไรต่างๆนะฮะมีสาร เอส โอ ดี เอส โอ ดี เราก็มีผลการทด ทดลองที่ ที่มากกว่า อันนี้เรามาดูนะครับ ก็คือ เป็นการเปรียบเทียบนะฮะระหว่างเห็ดถั่งเช่าทิเบตก็คือ Cordyceps sinensis นะฮะ จาก มีผลการทดลองนะฮะจาก จาก reference ต่างๆเนี่ยครับก็สามารถเข้าไปศึกษาดูได้นะครับ ของเราก็ ในเว็บไซต์เนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาดูได้ว่าข้อมูลความเป็นจริงเป็นมาแบบไหนอย่างไร ถั่งเช่าทิเบตก็มีอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า กว่าๆนะฮะอะดีโนซีนก็ หนึ่งจุดหก นะฮะนั่นก็ส่วนดอกของ Cordyceps militaris อันนี้ของเรามี สองจุดหกห้าสี่ บวกลบ ศูนย์จุดสอง นะฮะมิลลิกรัม ส่วนเส้นใยนะครับเส้นเส้นใยและอาหารเนี่ยก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า กว่าๆอันนี้คือผลการวิจัยผลการทดลอง แล้วก็ล่าสุดครับ จากสถาบันวิจัยนานาชาติเนี่ย ได้ วิจัยออกมาชัดเจนแล้วครับว่าเห็ดถั่งเช่าสีทองของเราเนี่ย มีสารออกฤทธิ์นะฮะทางยาก็คือสารคอร์ดิเซปินก็ดีสารอะดีโนซีนก็ดีเนี่ยมากกว่าเห็ดถั่งเช่าทิเบตนะครับซึ่งกิโลเป็นล้าน ดังนั้นเนี่ย เราคนไทยนะฮะ เราสามารถผลิตเองได้ไม่ต้องไปซื้อจากต่างประเทศ ให้เงินทองรั่วไหลนะฮะออกจากออกไปจากประเทศไทยเรามาช่วยกันอุดหนุนสินค้าไทยจากฝีมือคนไทยนะครับ คราวนี้ถั่งเช่าไปแปรรูปได้หลายอย่างครับ สามเห็ดตัวเดียวเนี่ยครับสามารถที่จะนำไปแปรรูป เป็นสินค้าเนี่ย ได้หลากหลายรายการ อาทิเช่นนะครับ กาแฟถั่งเช่านะฮะ กาแฟถั่งเช่าเราก็สามารถเอาถั่งเช่าเนี่ยไป mix กับกาแฟ เป็นสูตรต่างๆนะฮะเพราะว่าทุกคน ยุคของคนที่ ปัจจุบันเนี่ยก็นิยมบริโภคกาแฟกันทั่วโลกนั้นกาแฟก็คือสินค้าที่สามารถที่ถั่งเช่าเนี่ยสามารถเอาไปแปรรูปเป็นกาแฟได้นะครับสามารถขายได้ทั่วโลกนะครับ หรือจะเป็นสบู่นะฮะสบู่ก็ทำมาจาก เห็ดถั่งเช่าได้นะฮะ เพราะจะมีตัว สารต้านอนุมูลสารต้านอนุมูลอิสระหรือจะเป็นโลชั่นนะครับเป็นโลชั่นเป็นครีมนะฮะทาผิวบำรุงผิวบำรุงสุขภาพนะครับก็ได้นะฮะ เราก็จะมีเป็นบรรจุเป็นกล่องเป็นเป็นแคปซูลนะฮะ เป็นแคปซูลก็ได้นะฮะแล้วก็เอาไปเป็นจุเป็นเป็นกล่องเป็นสินค้า แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปออกไอเดียแบบไหนยังไงนะฮะ เป็น อย่างถ้าเป็นกาแฟก็เป็นกาแฟครับเราก็สามารถจะไป ทำเป็นแพคเกจจิ้งที่สวยงามนะฮะส่งขายได้ทั่วโลกนะครับ อันนี้เป็นสินค้า ต่อมาก็คือเป็น เป็นเห็ดอบแห้งนะฮะเห็ดอบแห้งก็สามารถเอาไปแปรรูปไปบดเป็นผงทำเป็นแคปซูลได้เอาไปทำเป็นชาได้เอาไปสกัด เพื่อเอาไปเอาสารต่างๆในการรักษาผู้ป่วยได้จริงนะฮะในโรงพยาบาลก็เริ่มยอมรับแล้วนะครับที่จะเอาสาร อย่างเช่นสารตัวสาร cordycepin เนี่ยเอาไปรักษาผู้ป่วยได้จริงเกี่ยวกับโรคไตหัวใจ ต่างๆนะฮะ ก็อันนี้ฮะก็เป็นตัวสินค้านะฮะเอาไปแปรรูปเป็นสินค้าเป็นแคปซูล นะฮะเป็นบรรจุภัณฑ์ต่างๆที่ให้ดูสวยงามนะครับแล้วก็เราก็ทำการจำหน่ายได้หรือจะเอาไปสกัดเป็นสาร cordycepin เข้มข้นนะฮะอันนี้ก็มีราคาแพงสูงถึงหลักเป็นล้านบาทนะฮะ ครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำเห็ดถั่งเช่านะครับ เป็นน้ำเห็ดถั่งเช่านะฮะเห็ดน้ำเห็ดถั่งเช่าที่เราสามารถทำขายได้ทุกวันมีรายได้ทุกวันนะฮะ หรือเอาไปทำเป็นผงนะฮะ เป็นผงเป็นผงบรรจุ ทำเป็นผงอย่างนี้ก็ดูอาจจะดูบ้านๆนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาไปทำเป็น บรรจุให้ดูดีขึ้นนะฮะเป็นผงเป็น cordyceps powder ใช้ชงกับ ใช้ทานได้เลยฮะชงชงทานได้เลยนะฮะแทนอาหารเช้าๆนะฮะเด็กผู้ใหญ่สตรีมีครรภ์อะไรก็ทานได้หมดนะครับ หรือจะเป็นชานะครับเป็นชาดอกสดนะครับอันนี้ชาจากดอกสดนะครับ ของเราก็จะมีเป็นชาจากดอกแห้งที่อบแห้งแล้วนะครับก็เนี่ยครับอันนี้คือเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างในการ ทำเป็น ซองชานะฮะ เป็นซองชาเราก็สามารถไปแปรรูปได้หลายอย่างครับเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะฮะ ครับ ของเราก็จะมีส่วน ส่วนที่เป็นดอกล้วนนะครับอันนี้คือเป็นดอกเห็ดนะฮะเราบดมาจากดอกแห้ง ก็เอามาทำเป็นเป็นผงแล้วเราก็เอาไปบรรจุเป็นแคปซูลนะฮะ ขายเป็น แคปซูลเห็ดถั่งเช่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเป็นส่วนดอก อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ได้มาจากคอมโพสต์ก็คือส่วนเส้นใยและอาหารนะฮะ ครับ ก็ มีมากมายหลายอย่างนะฮะ อย่างอันนี้ก็คือเป็นสินค้าของของสิริฝันฟาร์มนะครับ เป็นสินค้าของสิริฝันฟาร์ม ที่กำลังออกสู่ตลาดในทุกปัจจุบันนี้นะครับได้รับการตอบรับอย่างอย่างดีครับจากผู้บริโภคนะฮะมีการซื้อซ้ำครับ มีการซื้อซ้ำกลับเข้ามาบ่อยๆนะฮะ ครับ ก็ฝากไว้ครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจที่จะ สั่งเราผลิตเราก็ยินดีที่จะผลิตให้นะครับสนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะให้กับสิริฝันฟาร์มนำสินค้าของเราเนี่ยไปเผยแพร่ไปจัดจำหน่ายคุณก็มีรายได้นะครับ เราก็ยินดีครับมาคุยกัน และท่านที่สนใจที่จะร่วมธุรกิจกับเราก็ยินดีนะครับยินดีที่จะมาคุยกันปรึกษากันว่าเราจะทำเป็น product อะไรในการที่จะ นำสินค้าออกสู่ท้องตลาดมีการทำการตลาด ในอนาคตที่ชัดเจน ท่านใดสนใจเนี่ยครับ เรายินดีที่จะ จับมือกับท่านนะครับแล้วก็อยากถ้าท่านสนใจเกี่ยวกับเรื่องจะสั่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปทำการ แปรรูปหรือจำหน่ายครับติดต่อมาได้ครับที่ สิริฝันฟาร์มสิริฝันฟาร์มเห็ดถั่งเฉ้าสีทอง อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สอง ห้า สี่ เจ็ด แปด ขอบคุณครับ